ส่งเดลิเวอรี่โรงงานน้ำตาลนครเพชรทั้งหมด 6 แก้ว ใส่ครีมชีสไปเลย 3 แก้ว ครีมชีส2หลอดสุดท้ายค่ะทุกคน
อ่ะแห่ไปหนึ่งที เดี๋ยววันนี้จะมีส่งเดลิเวอรี่และออเดอร์หน้าโรงงาน ช่วงนี้ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ได้ส่งออเดอร์ ทั้งลูกค้าหน้าใหม่และลูกค้าหน้าเก่า ตอนแรกก็ไม่คิดว่าออเดอร์เดลิเวอรี่จะมีมาทุกวัน ปกติหน้าร้านก็วุ่นวายพอสมควรอยู่แล้ว แต่ต้องหาอะไรมาทำเพิ่มให้กระชุ่มกระชวยกันสักหน่อย อย่างลูกค้าเจ้านี้สั่งทั้งหมด 6 แก้วใส่ครีมชีส3แก้ว และหนึ่งในนั้นมีเผือกหอมนมสดเมนูพิเศษด้วย เผือกหอมนมสดของเรานี้จะไม่ได้มีทุกวันนะทุกคน แล้วแต่ช่วงตามฤดูกาลของเผือก เพราะว่าปลูกเผือกต้องใช้เวลาถึง 5 เดือนกว่าจะออกผลผลิต ทางเราก็หนักใจสุดๆ เพราะว่าเมนูนี้ขายดีมาก และลูกค้าก็ถามหาทุกวัน ยิ่งเอาเผือกหอมนมสดมากินกับครีมชีสแล้วก็อูมามีครีมชีส2หลอดสุดท้ายขอโยกย้ายไปส่งออเดอร์โรงงานน้ำตาลนครเพชรและคนส่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มินนี่คนเดิมของเรานี่เอง ถ้าถามว่าส่งเดลิเวอรี่ขั้นต่ำ5แก้วได้อะไร ต้องบอกว่าได้ใจลูกค้าเต็มๆ แก้วละ 20 บาทส่งฟรีมีที่ไหน ก่อนอื่นขอแวะส่งลูกค้าประจำเจ้านี้ก่อนเลย มีครีมชีส2กระปุกกับข้าวโพดอีก2ขวดแล้วก็น้ำอื่นๆอีก และแล้วก็มาถึงเป้าหมายของเราออเดอร์จากโรงงานน้ำตาลนครเพชรแหมคนนี้ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยนะ เคยกินมั่งหรือเปล่าเนี่ย เช็คอินหน้ากล้องไปหนึ่งแชทก่อนที่จะแวะกลับมาทำหน้าที่ของเราต่อ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะว่าถ้ามินนี่กลับมาแล้วแม่ค้าต้องเตรียมตัวไปส่งออเดอร์1วันพันเหตุการณ์เดลิเวอรี่ก็ต้องไปส่งให้ลูกค้า หน้าร้านก็ยังวุ่นวาย และต้องวิ่งเข้าไปส่งออเดอร์หน้าโรงงานอีก และก่อนที่จะไปส่งออเดอร์หน้าโรงงานขอพามาดูโกโก้นมสดแก้วนี่ น่ากินมากแหมหิ้วไปเต็มไม้เต็มมือเลยนะ ถึงเวลาช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้ว จากออเดอร์ศูนย์กระจายชามั้ยจังหวัดชลบุรี พิกัดร้านช่วงเช้าขายข้างซีเจแถวศูนย์เด็กเล็กมาสามเกียว ออเดอร์ของศูนย์กระจายชลบุรีวันนี้ 2,050 ถุง และทั้งคอมเมนต์ทั้งแชทที่ทักเข้ามาหากันเยอะมาก ทั้งที่ตอบและไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ว่าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากขายชามั้ยต้องทำยังไงบ้างใครอยากรู้จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย เรามีที่ปรึกษาให้ตลอดการขายว้าวแล้วก็ไป แล้วเจอกันที่จังหวัดชลบุรี